เป็นภาษาไทยใหญ่ ภาษาไทยใหญ่หรือไทยภูเขาเราจะบอกว่าขอหือเป็นสัตว์เท ขอหือเป็นสัตว์เท ขอหือเป็นสัตว์เทแปลว่าขอให้รวยขอให้รวย
สาธุสาธุสาธุ
ขอหืออยู่ดีกินหวาน ขอหืออยู่ดีกินหวาน ขอหือกินดีอยู่หวานแปลว่าขอให้แข็งแรงแข็งแรง
สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุเราจะเห็นว่าพระธุดงค์เรามาจากไทยใหญ่ก็มีนะดังนั้นเราต้องพูดภาษาไทยใหญ่
สาธุ
หาอือหันพระเจ้าไวไวกูก็กูคน อือหันพระเจ้าไวไวกูก็กูคน อือหันพระเจ้าไวไวกูก็กูคนแปลว่าขอให้เข้าถึงทางการทุกคนนะ
สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ สาธุ
สาธุ
ต่อไปเป็นภาษากัมพูเชีย หรือกัมพูชาเราจะบอกว่าซองออยเวียนแปลว่าขอให้รวยซองออยเรงอองขอให้เข้าขอให้แข็งแรง ขอ ซองออยโจรดอนทองเมียแปลว่าขอให้เข้าถึงธรรมกันทุกคนนะ
สาธุสาธุสาธุ
แล้วเราจะบอกว่า แล้วเราจะให้พรเป็นภาษากัมพูชาแบบยาวๆว่าโจรชนามเนียซอมบารมีเทวดาอ้อยพอก็โอนรุกรุกกันเนีย รัวเสียเมียนโชคเมียนลาภเจริญเจริญเจริญ
แปลว่าอะไรเนี่ย
สาธุ
แปลชัดๆนะเดี๋ยวคนกัมพูชาอยู่นี้อายเขาเลย
โจรชนามเสียออมบารมีเทวดาอ้อยปองจะโอนรุกรุกกันเนียรู้เสียเมียนโชคเมียนลาภเจริญเจริญเจริญ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังสำเร็จทุกประการเด้อ
สาธุสาธุ
เราสามารถพูดภาษาเขมรแล้วลงภาษาสสสสปได้สสปก็แปลว่าสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวให้ได้บุญกันหลายๆเด้อ
สาธุสาธุสา
ตอนนี้เราจะมาภาษาอังกฤษสักหน่อยรู้จะไหวหรือเปล่า
ธุ
May all the merit you have on don't lead you to be happy, wealthy and producer on prosperous rejoice in your merit แปลว่า อะไรล่ะ แปลว่าอะไรทำไมก็ไม่บอกมาล่ะเนี่ย
เขาไม่ได้เขียนให้
แปลไม่ออกอ่ะ
อ๋อแข็งแรงมีความสุขเจริญร่ำรวย
ก็บอก ใจบอกว่าขอให้มีความสุข Happy Happy New Year นะ
สาธุสาธุสาธุก็ไปกับเขาได้ไหมล่ะ นะเขาฟังกันรู้เรื่องนะหลวงพี่เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยคนไทยเก่งๆทั้งนั้นเลยภาษาอังกฤษแต่ที่เนี่ยนะ
แต่ภาษานี้นี่ ของฟิลิปปินส์ด้วยเหรอมีของฟิลิปปินส์เนาะ
ก็อยู่ฟิลิปปินส์เอาไง
อ๋อฟิลิปปินส์เนาะฟิลิปปินส์จะขอสักครู่นะเดี๋ยวขอฟิลิปปินส์เราจะให้ภาษา
เดี๋ยว
พม่าก็แล้วกันเนาะ ขอฟิลิปปินส์แล้วเราก็บอกว่าชันตาบาเซ ชันตาบาเซแปลว่าให้รวย สาธุและชันตาบาเซบอกว่าให้รวยแล้วก็บอกว่าจัมมาบาเซแปลว่าให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็บอกว่าขอให้รวยขอให้หล่อขอให้สวยทุกคนเลยก็คือซอแดลาเตซอแตลาแตซอแตลาแตขอให้สวยขอให้รวย
สาธุ
แล้วขอให้รวยขอให้หล่อด้วย
สา ธุตอนนี้วิชาธรรมกาย เราได้เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วนะ200 กว่าประเทศซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยการผ่านการเดินธุดงค์ธรรมชัยของกองพันเนื้อนาบุญ 1,130 รูปซึ่งก็นานาชาติวันนี้นะครับนานาชาติมาเลยเรายังไม่ได้สวัสดีกันเลยยังไม่ได้ทักทายกันเลยวันนี้เดี๋ยวขอทักทายนิดหน่อยนะ เราจะทักทายฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี你好 xin chào โอเดดักโอลา นมัสเตนมัสเต บองชูมิงการาบามิงการาบา กุมัสตุกุมัสตา คอนนิจิวะแปลว่าสวัสดี สาธุสาธุ
แล้วมีภาษาของฟิลิปปินส์บ้างไหมเนี่ย
สา นี่ไงสวัสดีเนี่ยกุมัสกุมุสตา
กาโบซาเนาะ
กุมุสตาโอเค
กาโบซาอ๋อสาธุกาโบซากาโบซา
กุมุสตาโอเค โอ้
กัมพูชาเนาะกัมพูชาก็
ถูก เออถูกกุมุสตาถูกแล้วถูกแล้วสวัสดี
วันนี้เรายังประทับใจพม่าอยู่วันนั้นเราไปที่สมุทรสาครที่อำเภอท่าทราย เรายังประทับใจการต้อนรับของชาวพม่าที่ยิ่งใหญ่อลังการและก็ดูแล้วมีวัฒนธรรมพุทธที่ดีงามเป็นสิ่งที่น่าเราชื่นชมเหลือเกินวันนี้เราก็จะขอบอกภาษาพม่าว่า มันเพี้ยนจะยืน พรุ่งนี้เช้า
ฮะ
พรุ่งนี้เช้า และแพงโต ยังเช้าพุทธบาลี ก็แปลว่าพรุ่งนี้เช้าให้เอายำชาและ ต้มโค้ง มาถวายพระอาจารย์และพระธุดงค์กองพันเนื้อนาบุญนะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สา มีต้นโค้งด้วยเหรอ
แปลถูกเปล่าเนี่ย
ต้นโค้งมีเหรอพี่
มีต้นโค้งเนี่ยเนาะ
ไม่เห็นเหรอ
แต่พูดใหม่จะไม่เหมือนเดิมแล้วแต่เราจะพูดต่อว่าละเพยีเน็กน้ำเตหูอีจับป่วยปลาทองโก ของยายสี กองปีกองปีกองปีแปลว่า พรุ่งนี้เช้าให้เอาน้ำเต้าหู้ อีจับป่วยและปลาท่องโก มาถวายพระธุดงค์ 1,130 รูปและพระอาจารย์ด้วยนะ
สาธุ
แล้วเราจะตอบถามว่ากองปีกองปีกองปีแปลว่าขอให้โชคดีโชคดีนะ
สา สาธุสาธุสาธุ
โกปีเลยกล่องปีนี่โกปีป่ะ
ตอนนี้กลุ่มที่15นะครับได้ธรรมยาตราออกมาแล้ว
พระอาจารย์บอกว่าพระกองพันเนื้อนาบุญก็บอกว่าท่านมาจากอิตาลีก็มามีด้วยจากอังกฤษก็มาและจาก เวียดนามก็มาแต่อิตาลีบอกว่าเมื่อกี้ไม่พูดถึงผมเลยน้อยใจมากเลยบอกว่าพระอาจารย์ผมเลยเอาภาษาอิตาลีมาให้บอกว่าเอากูลี่แปลว่าโชคดีโชคดีขอเสียงสาธุการ แล้วสตาเบเตเนสตาเตเปเนสตาเตสตาเตเปเนแปลว่าสุขภาพแข็งแรง สาธุสาธุแล้ว bene state te bene state bene state แปลว่ารวยรวย สาธุสาธุ
สาธุตอนนี้กลุ่ม16นะครับได้แปลแถวธรรมยาตรา นะครับออกมาแล้วนะครับก็ ที่เราทักทายกันไปนะในภาษานานาชาติเยอะแยะมากมายก็พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร